สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ทีมข่าวลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้ากรณีเหตุอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างทรุดตัว ภายในซอยนิมิตรใหม่ 6 แขวงบางชัน เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้กับสถานีสูบจ่ายน้ำมีนบุรี ของการประปานครหลวง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย จากการล้มทับของโครงเหล็กในจุดก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำ เช้าวันนี้บริเวณทางเข้าสถานีสูบน้ำมีนบุรีถูกปิดกั้นอย่างแน่นหนา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชน หรือบุคคลภายนอกเข้าไปภายในพื้นที่ พร้อมระบุว่าได้รับคำสั่งโดยตรง จากฝ่ายบริหารของการประปานครหลวง ให้ปิดพื้นที่ทันทีเพื่อความปลอดภัย และให้ดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุของการทรุดตัวโดยละเอียด โดยจะมีการแถลงข่าวชี้แจงอย่างเป็นทางการในภายหลัง ภายในพื้นที่ขณะนี้มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากสำนักงานเขตมีนบุรี เจ้าหน้าที่การประปาประจำสถานี หน่วยงานด้านความปลอดภัย และสำนักงานอนามัยกรุงเทพมหานคร โดยมีการวางมาตรการประเมินความเสียหาย และตรวจสอบโครงสร้างทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำในจุดใกล้เคียง เจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่เร่งติดตามประเมินความมั่นคงของอาคารอย่างละเอียด โดยเฉพาะบริเวณจุดที่มีการทรุดตัวของโครงเหล็กเสริม ซึ่งมีรายงานว่ากำลังเตรียมเทคอนกรีตในขั้นตอนก่อสร้าง อุโมงค์ส่งน้ำก่อนจะเกิดเหตุ โดยการประปานครหลวงยังไม่เปิดแผนรายละเอียด เพิ่มเติมเกี่ยวกับผลกระทบต่อระบบจ่ายน้ำหรือความเสียหายทางเทคนิคจากอุบัติเหตุครั้งนี้ ทั้งนี้การประปานครหลวงจะจัดแถลงข่าวชี้แจงรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับสาเหตุของเหตุการณ์และแนวทางป้องกันในอนาคตภายในเร็วๆนี้ โดยประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงสามารถติดตามประกาศอย่างเป็นทางการผ่านทางช่องทางการประปานครหลวง